ครับ ทดสอบวิทยุ Futaba T แปด F G Super นะครับ ก่อนจะส่งครับ ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้นะครับ ผมตั้งไว้ความถี่เป็น เห็นไหมฮะ มันทีสองนะครับ ถ้าเป็น receive ธรรมดามันมันจะบายไม่ได้พวก FrSky ตัวนี้เป็น receive FrSky T F R หก S B นะครับ ครับ มีวอยประกันนะครับ คือสามารถต่อ เอ่อ S S bus ได้นะครับ มีสายให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ นี่นะครับ สายนะครับ ก็มาดูกันว่าสัญญาณที่รับเป็นยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ มาดูครับ เห็นไหมครับ นี่สัญญาณนะครับนะครับใส่โดครับ rudder ครับ pitch นะครับ นะครับ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ผมว่ามันนิ่งดีนะครับ ก็ลองดูครับเหมือนเดิมฮะมือเดียวครับ ขึ้นมาเลยครับปึ๊บเห็นไหมฮะนะครับ ครับ ใช้ได้นะครับผม ขอบคุณครับ